ทำแมลงคามันบินไปวงกลมอะเอาโอ้มันเกาะเชือกเอาออก
ไม่มันไม่บิน ไม่บินไม่บิน
อย่าให้มันเกาะเชือก
เอาเชือกมันออกเอาเชือกมันออกแล้วก็แกะเป็นวงกลมพี่จะให้มันเกาะที่แทน
ใช่ เอาเชือกออก เหลือแบต10 แต่แบต5%
ไม้พัดวางลง
อ้าวไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
ก็จะแกะเป็นวงกลม
ไม่กันจับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยบินบิน โอ้บินครับเอาหาย
บิน
ยังไงครับบินบินบินเอาบิน อยู่ไหนอยู่บนหูฟังครับอยู่บนหูฟังโอ้บินบินบินไอ้บินอีกก็โอ้ ว้าวเงาเงาเงามาแล้วครับบิน เฮ้ยโอ้
เฮ้ยอย่า
ให้มันอยู่สต็อปโคตรมันเลยกันลองจับอ้อยดิจับอ้อยเหมือนว่าวนะ
ว้าวโอเคเจอกัน
สวัสดีครับวันนี้มันจะบินไหมวงกลม
เฮ้พี่พัดจับไว้ดิ
สัญญาณเตือนบินนะฮะให้มันหมุนวงกลม
จับแล้วก็หมุน
ฮะโอ้โหหมุนหมุนหมุน
ถ้ามันบินพี่จะปล่อย
แง่เอาบินบินเอาหายเอาอยู่ไหนอยู่ใต้โต๊ะ
มือจะเรือน
บินแป๊บเดียวอ่ะเอาชัน ชักอุ้ยอุ้ยบินบินบินว้าว
นี่งานนางเอกละครหัวใจ
เงา ว้าวครับบินบินแล้วโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันช่วยหน่อย เอาพัดกระจับไว้จับไว้กระจับไว้จับไว้ อย่าเพิ่งให้นี้วางไว้
ครั้งสุดท้ายนะครับ ผมจะหยุดถ่ายแล้วโอ้ยบินบินบิน
ไม่เฮ้ย
โอ้ยไปใต้โต๊ะออกมาแล้ว
เนี่ยไข่ผมครับ
โอ้ไอไผ่อะมันชื่อไผ่ครับโอ้บินบิน หยุดบินยัง หยุดบินยังมาเลยครับ
ยังครับ อยู่แล้วครับ